สวัสดีครับพบกับวิชาประวัติศาสตร์ 3 นะครับ เป็นวิชาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะครับในตอนนี้จะพูดถึง พัฒนาการของภูมิภาคเอเชียครับซึ่งต่อเนื่องจาก หน่วยแรกที่เราเรียนเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ ทำไมเราจะต้องเรียนเรื่องของประเทศอื่นนะครับเพราะว่าเราเป็นมนุษย์นะครับมนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะครับ ไม่สามารถอยู่ ตัวคนเดียวได้อย่างมีความสุขนะครับนะรอบๆบ้านเราเรามีเพื่อนบ้านอยู่เนี่ยเราก็ต้องไปพูดคุยเราก็จะต้องไปพึ่งพาอาศัยกันบ้างนะครับในโลกก็เหมือนกันนะครับเราอยู่ประเทศไทยเนี่ยโดดๆเดียวๆเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับเรามีประเทศอื่นๆอยู่รอบๆเนี่ยเราก็ต้องรู้จักเขา เผื่อว่าจะต้องไปค้าขายระหว่างกันนะครับเผื่อว่าจะต้องไป พึ่งพาอาศัยกันในบางเรื่องหรือจะต้องพูดคุยกันเนี่ย เรารู้จักเขาเราก็จะได้คุยเรื่องของเขาได้ถูกต้องนะครับถ้าเราอยากจะรู้จักเขาแต่ไปคุยเรื่องของเขาที่ไม่ถูก นะ ไม่รู้วัฒนธรรมของเขาเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการขัดแย้งระหว่างกันได้นะครับ หรือถ้าเราพูดถูกคอเนี่ยนะสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเรานะครับ ความเป็นมิตรประเทศหรือเป็นเพื่อนกันเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นใน การดำรงอยู่อย่างมีความสุขในปัจจุบันนี้วิชาประวัติศาสตร์ 3 นี่นะครับพัฒนาการของภูมิภาคเอเชียเนี่ยนักเรียนต้องรู้เรื่องของอะไรบ้างนะครับตัวชี้วัดที่จำเป็นต้องรู้สำหรับนักเรียนก็คืออันที่ 1 อธิบายพัฒนาการทางสังคมเศรษฐกิจและการเมืองของภูมิภาคเอเชีย 2. ระบุความสำคัญของแหล่งอารยธรรมโบราณในภูมิภาคเอเชีย เรื่องพัฒนาการของภูมิภาคเอเชียนี่นะครับเป็นเรื่องที่มีความยาวมากนะครูก็จะแบ่งออกเป็นตอนๆนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับเพื่อให้ไม่เกิดการยืดเยื้อนะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะไปเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยครูขอเกริ่นนำในเรื่องของภูมิศาสตร์ก่อนนะครับ ลักษณะภูมิศาสตร์ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์ได้ง่ายขึ้นนะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่เรื่องนั้นนะครับครูขอพาไปดูโลกก่อนละกันครับ นี่คือโลกนะครับเป็นรูปโลกที่ดูจากเว็บ Google Earth นะต้องขอขอบคุณเว็บ Google Earth นะครับ โลกเนี่ยเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในระบบสุริยะจักรวาลนะครับซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ของโลกเราจะเห็นว่าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยก็คือพื้นน้ำนะครับแล้วเป็นสีอื่นๆที่ไม่ใช่น้ำเงินเนี่ยก็เป็นพื้นดินนะครับ พื้นดินบ้างพื้นน้ำแข็งบ้างเนี่ยนะครับ แล้วไอ้พื้นดินเหล่านี้เราแบ่งออกเป็น7ทวีปด้วยกัน โลกที่บอกเมื่อกี้นะครับแบ่งออกเป็น7ทวีปด้วยกันอันแรกทวีปเอเชียนะครับเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่นะครับในพื้นที่สีเขียวนี้นะครับทวีปเอเชียขอขอบคุณภาพจากเว็บวิกิพีเดียนะครับ ทวีปเอเชียน่ะถือว่าเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะเดี๋ยวมาดูภาพจาก Google Earth นะครับทวีปเอเชียที่ให้ดูเมื่อกี้นะฮะอันนี้คือเอเชียนะครับ ทวีปเอเชีย ซึ่งก็จะมีประเทศเหล่านี้นะครับญี่ปุ่นเกาหลีจีนมองโกและด้านบนนี่ก็จะเป็น รัสเซียนะครับรัสเซียตรงนี้นะ ย่อลงมานะครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ด้านนี้นะครับเอเชียใต้นะครับเอเชียตะวันตกเฉียงใต้มีซาอุดิอาระเบียตรงนี้นะครับตรงนี้ แล้วก็เอเชียกลางนะครับจะว่ารายละเอียดในเรื่องของการแบ่งภูมิภาคต่อไปนะครับ ทวีปแอฟริกานะครับ ทวีปแอฟริกานี้ก็ใหญ่รองลงมาจากทวีปเอเชียนะครับ มาดู Google Earth ทวีปแอฟริกานะครับจะเห็นว่า ทวีปแอฟริกาที่บอกว่ามีขนาดใหญ่รองจากทวีปเอเชียเนี่ยนะครับ เนี่ย มีพื้นที่นะครับ ส่วนที่อยู่ขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้นะครับครึ่งๆเลยนะครับนะฮะ มีพื้นที่ที่เป็นสีน้ำตาลด้วยนี่ก็เป็นส่วนที่เป็นทะเลทรายมีความแห้งแล้งนะครับมีความแห้งแล้งนี่คือแอฟริกาใต้ด้านบนก็จะเป็น ยุโรปนะครับตะวันออกไปหน่อยนี่ก็ ทวีปเอเชียนะครับอันนี้เป็นแอฟริกาใต้ เนี่ยประเทศต่างๆในแอฟริกาใต้นักเรียนไปดูเพิ่มเติมใน Google Earth ได้เลยนะครับ 3 ทวีปอเมริกาเหนือนะครับสีเขียวอเมริกาเหนือนะครับถัดใต้ลงมาก็จะเป็นอเมริกาใต้นะครับด้านบนก็จะเป็นขั้วโลกเหนือ จะพาไปดู Google Earth ใน อเมริกาเหนือนะครับทวีปอเมริกาเหนือคือตรงนี้นะครับตรงนี้ย่อลงไป นะฮะทางใต้ของอเมริกาเหนือก็คืออเมริกาใต้ตรงนี้พื้นที่ทั้งหมดเลยอยู่ส่วนของซีกโลกเหนือครับ นะไม่มีส่วนใดอยู่ซีกโลกใต้เลยนะครับ ใต้แล้วทางเหนือก็จะเป็นขั้วโลกเหนือด้านนี้ นี่คือน้ำแข็งนะขั้วโลกเหนือนะครับ เป็นที่ตั้งของประเทศหลักๆที่เราน่าจะรู้จักกันก็คืออเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาแคนาดานะครับนะถ้าทางตะวันตกไปนี้ก็จะเป็นทางญี่ปุ่นไปทางนี้นะครับ นะ阿拉斯ก้าเนี่ยญี่ปุ่น นะญี่ปุ่นตรงนี้ นะ อันนี้คืออเมริกาเหนือนะครับ 4 ทวีปอเมริกาใต้นะครับก็ถัดจากอเมริกาเหนือด้านบนนะครับลงมาอเมริกาใต้ก็จะอยู่ใต้เส้นศูนย์สูตรจะมีส่วนที่อยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรมาส่วนหนึ่งตรงนี้นะฮะ แล้วใต้ลงมาเลยเนี่ยคือขั้วโลกใต้นะขั้วโลกใต้หรือทวีปแอนตาร์กติกซึ่งจะว่าต่อไปมาดู Google Earth ของทวีปอเมริกาใต้นะครับนี่คืออเมริกาใต้นะครับทางเหนือขึ้นไปก็คืออเมริกาเหนือที่ดูเมื่อกี้ ทวีปอเมริกาใต้นะครับถ้าซูมเข้าไปจะเห็นประเทศที่เราคุ้นเคยก็มีบราซิล เวเนซุเอลานะครับเอกวาดอร์เปรูโบลิเวียปารากวัย อาร์เจนตินาอุรุกวัยนะคอบอลทั้งหลาย ต้องรู้จักประเทศเหล่านี้นะครับ ก็ขอให้รู้ว่าประเทศเหล่านี้อยู่อเมริกาใต้นะครับ ทวีปยุโรปนะครับทวีปยุโรปก็คือพื้นที่สีเขียวตรงนี้นะครับ ทางด้านตะวันออกของยุโรปก็จะเป็นทวีปเอเชียนะครับ ทางบนนี่ก็คือขั้วโลกเหนือนะครับ ไม่มีทวีปนะครับ และทางใต้ของทวีปยุโรปก็จะเป็นแอฟริกานะครับ ทวีปแอฟริกา ทวีปแอฟริกาเนี่ยไม่มีแอฟริกาเหนือแอฟริกาใต้นะครับ มีแต่แอฟริกาเฉยๆนะครับ นี่คือทวีปยุโรปนะครับ ซูมขึ้นมา ซูมลงไป ทางใต้นี่คือแอฟริกานะครับ ทางตะวันออกของทวีปยุโรปก็คือทวีปเอเชียนะครับ ซูมขึ้นมามีประเทศอะไรที่เรารู้จักบ้าง นะมีอิตาลี ฝรั่งเศสนะครับ บัลแกเรีย โปแลนด์ เยอรมันตรงนี้ นะครับ เอสโตเนีย ฟินแลนด์ นอร์เวย์ สวีเดน และสหราชอาณาจักรนะคุ้นๆไหมครับ ถ้าไม่คุ้นนะก็คือประเทศอังกฤษนั่นแหละนะครับ นี่คือยุโรปนะ ทวีปออสเตรเลียนะครับ ก็คือเขียวๆตรงนี้ ด้านบนเนี่ยจะเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เห็นว่ามีประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะครับ อินโดตรงนี้นะครับ ออสเตรเลียจะอยู่ทางซีกโลกใต้นะครับ ใต้ลงจากออสเตรเลียก็จะเป็นขั้วโลกใต้ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นนิวซีแลนด์ ออสเตรเลียเป็นทวีปที่มีขนาดเล็กที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาดู Google Earth ทวีปออสเตรเลียนะครับ สีน้ำตาลแบบนี้นะครับ คือทวีปออสเตรเลียนะครับ อยู่ในส่วนของซีกโลกใต้ทั้งหมดเลยนะครับซีกโลกใต้ แต่มีความแห้งแล้งเนื่องจากว่า ดูขอบของทวีปนะครับ จะเป็นพื้นที่ที่มีภูมิประเทศเขาสูงชันนะครับ มรสุมต่างๆเข้าไม่ถึงใจกลางทวีปทำให้เกิดความแห้งแล้งและเป็นทะเลทราย นี่คือออสเตรเลีย ทวีปที่มีขนาดเล็กที่สุดนะครับนอกจากออสเตรเลียก็มีนิวซีแลนด์ด้านนี้ด้วยนะครับ นี่คือในส่วนของทวีปออสเตรเลีย และสุดท้ายทวีปแอนตาร์กติกนะครับ อันนี้ก็คือหันลูกโลกมาให้ดูตรงตูดมันเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็คือขั้วโลกใต้เห็นเขียวๆอย่างเงี้ย แต่ในลูกโลกจริงๆเนี่ยครับ ก็จะเป็นสีขาวเพราะว่ามีแต่น้ำแข็งนะครับ มาดูแอนตาร์กติก จาก Google Earth บ้างนะครับ ขาวๆนี่คือ ทวีปแอนตาร์กติกหรือแอนตาร์กติกานะครับ จะเห็นว่ามีแต่น้ำแข็งนะครับ ตัวขาวนี่คือน้ำแข็งทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้คือขั้วโลกใต้นะฮะ ตะแคงให้ดูนะครับ ข้างบนขึ้นไปนี่ก็จะเป็นออสเตรเลียบ้างนะครับ นี่คือขั้วโลกใต้นะครับ มีแต่น้ำแข็งไม่มีคนอาศัยอยู่นะครับ จะมีคนเดินทางไปก็พวกนักสำรวจทั้งหลายนะครับ แล้วก็สิ่งมีชีวิตอื่นๆที่อาศัยอยู่ก็จะเป็น เพนกวินนะครับ เพนกวินเนี่ยเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับของขั้วโลกใต้นะครับ ส่วนหมีขั้วโลกเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับหมีขั้วโลกอยู่ทางซีกโลกเหนือนะครับ ทางรัสเซียไปโน่น นะ ทำความรู้จักกับทวีปทั้ง 7 ในโลกนี้แล้วนะครับ เรามาเข้าสู่เรื่องของทวีปเอเชียนะครับ ทวีปเอเชียเนี่ยนะครับเราแบ่งออกเป็น 5 ภูมิภาคด้วยกันนะครับ ตามลักษณะที่ตั้งทางภูมิศาสตร์และกลุ่มวัฒนธรรมนะครับ พื้นที่สีเขียวตรงนี้นะครับจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยจะเป็นส่วนของประเทศรัสเซีย นะฮะ แต่ในหนังสือเรียนบทเรียนนี้เราจะไม่พูดถึงรัสเซีย เพราะว่าถ้าแบ่งตามกลุ่มวัฒนธรรมแล้วเนี่ยรัสเซียไม่จัดอยู่ในกลุ่มประเทศเอเชียนะครับเขาไปอยู่ทางยุโรปนะ เพราะฉะนั้นในบทนี้จะเน้น การแบ่งกลุ่มทางวัฒนธรรมนะครับ จึงไม่มีรัสเซียอยู่ด้วยนะครับ มี 5 ภูมิภาคด้วยกันนะครับ ภูมิภาคแรก ภูมิภาคเอเชียตะวันออก นะ เอเชียตะวันออกนั้นต้องขอขอบคุณนะครับ ภาพจากเว็บ Landmark of the World นะครับ ซึ่งมาจากวิกิพีเดียนั่นแหละนะ มีประเทศอยู่ด้วยกัน 5 ประเทศนะครับ ก็มีญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็คือเกาะตรงนี้นะครับ เกาหลีเหนือข้างบนนี้นี่ เกาหลีใต้นี่ใต้ลงมา มีมองโกเลียบนสุดเลยนะครับ แล้วก็ประเทศจีน ส่วนไต้หวันฮ่องกงมาเก๊า ตรงนี้เป็น ประเทศไหม นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ประเทศนะครับ แต่ว่าเป็นเขตปกครองพิเศษของประเทศจีนนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนนะครับ เดี๋ยวมาดู Google Earth นะครับ เอเชียตะวันออกจาก Google Earth นะ ด้านนี้นะครับบริเวณโซนนี้ก็มีประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่ชี้ดูเมื่อกี้เป็นเกาะนะครับ ไม่มีส่วนไหนที่ติดกับแผ่นดินใหญ่เลยนะครับ มีทะเลญี่ปุ่นคั่นอยู่เนี่ย นะถัดมาก็เป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้มองโกเลียจีน นะครับ ส่วนไต้หวันฮ่องกงเนี่ยหรือเกาะไหหลำตรงเนี้ย นะ อันนี้ก็เป็นเขตปกครองพิเศษของประเทศจีนเขา นะครับ ไม่เป็นประเทศนะครับ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็ถัดจากตะวันออกมานะเราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับม.1 ก็เรียนนะครับ ก็คือ กลุ่มประเทศอาเซียน ซึ่งถ้าพูดถึงอาเซียนเราพูดคิดถึงแค่ 10 ประเทศพอนะครับ ก็มีบรูไนกัมพูชา ฟิลิปปินส์เวียดนาม ลาว พม่า ไทย มาเลสิงคโปร์ อินโดนีเซีย แต่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีทั้งหมด 11 ประเทศ รวมทั้งติมอร์ ตะวันออกไปด้วยนะครับติมอร์เลสเต้เนี่ยนะครับ แต่ติมอร์เนี่ยเพิ่งแยกตัวออกจากอินโดประมาณสัก 20 ปีเนี่ยยังไม่มีความพร้อมทางการเมือง จึงยังไม่ได้เข้ารวมกลุ่มกับ อาเซียนนะกลุ่มอาเซียนยังไม่มีติมอร์ตะวันออกนะครับ แต่ถ้าพูดว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีกี่ประเทศต้องรวมติมอร์ไปด้วยนะครับ เป็น 11 ประเทศนะครับ มาดูภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จาก Google Earth นะครับ ก็มีเนี่ยที่คุ้นๆกับประเทศไทยลาวพม่ากัมพูชาเนี่ยทางใต้ก็มีอินโดนีเซียนะครับ ใต้สุดเนี่ยมีสิงคโปร์มาเลฟิลิปปินส์บรูไนดังนี้นะครับ บรูไนนะครับ นี่ก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเราไม่ได้เรียนในบทนี้นะครับเพราะว่าเรียนไปแล้วในม.1 เอเชียใต้นะครับเอเชียใต้ก็ถัดจากประเทศไทยมาเนี่ยพม่ามาเนี่ยก็มีอินเดียเป็นประธานหลักเลยเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ประชากรหลักพันล้านขึ้นไปนะครับ มีประเทศบังคลาเทศภูฏานปากีสถาน นะเนปาลอินเดียศรีลังกามัลดีฟแล้วก็เป็น อัฟกานิสถานอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอเชียใต้นะครับ มาดูเอเชียใต้จาก Google Earth นะครับจะเห็นเลยนี่อินเดียนะครับ มาอินเดียย่อลงไปปุ๊บ ขยายขึ้นมาปุ๊บอินเดียโชว์เลยนะครับ อินเดียศรีลังกาข้างล่างนะครับบังคลาเทศเนปาล ภูฏานปากีสถานอัฟกานิสถานนะครับ แล้วก็หมู่เกาะมันดีฟตรงนี้ครับหมู่เกาะมันดีฟที่ขึ้นชื่อว่าเป็น ประเทศที่มี ปะการังสวยมากนะครับทะเลสวยคนก็ไปเที่ยวกันเยอะ และ ดูด้านบนนี้นะครับ บริเวณแถบนี้ที่กูชี้เนี่ยเป็นเทือกเขาหิมาลัยนะครับ นะ เรียกว่าหลังคาของโลกนะครับมีจุดสูงสุดที่เป็นจุดสูงสุดในโลกเลย ก็คือยอดเขาเอเวอเรสต์นี่ยอดเขาเอเวอเรสต์อยู่ประเทศเนปาลนะครับยอดเขาเอเวอเรสต์คนชอบไปปีนเขาแถวเนี้ยนะฮะ นักกีฬา พวกนักผจญภัยทั้งหลายเนี่ยชอบไปปีนเขา นี่คือเอเชียใต้ครับ ภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็ทางตะวันตกสุดของเอเชียเลยนะครับแต่เยื้องๆมาทางใต้จึงเป็นเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นะมีประเทศที่สำคัญก็คือโอมานอาหรับคูเวตกาตาร์นะส่วนแอฟริกาเมื่อกี้ครูบอกว่าอยู่ทางเอเชียใต้นะครับ อิหร่านอิรักซีเรียเลบานอนบาห์เรนเยเมนนะครับซาอุดีอาระเบียจอร์แดนอิสราเอลนะครับส่วนไซปรัสกับตุรกีเนี่ยอยู่ทางยุโรปนะอยู่ทางยุโรป นะมาดู เอเชียตะวันตกเฉียงใต้จาก Google Earth นะบริเวณตรงนี้นะครับซูมขึ้นมาจะเห็นว่ามีซาอุจอร์แดนอิรักอิหร่าน นะบาห์เรนกาตาร์โอมานอยู่ตรงนี้นะครับทะเลโอมานอ่าวเปอร์เซีย นะนี่คือเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นะครับ อย่าไปหลงกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับจึงมีไทยอยู่ตรงนั้นน่ะอันนี้ตะวันตกเฉียงใต้ครับ เอเชียกลางนะครับเอเชียกลางก็คือตรงนี้เหนือเอเชียใต้ขึ้นไปนะครับ ก็มีทาจิกิสถาน คีร์กิสถานอุซเบกิสถานเติร์กเมนิสถานคาซัคสถานส่วนนี้เขียวกลุ่มนี้นะครับนะ ตรงนี้คือเอเชียกลางเป็นประเทศที่แยกออกมาจากสหภาพโซเวียตเดิมหรือรัสเซียในปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนจอร์เจียอาร์เมเนียและอาเซอร์ไบจานในบทเรียนนี้ไม่มี3ประเทศนี้นะครับเพราะ3ประเทศนี้ถูกจัดอยู่ในยุโรปนะครับอันนี้คือเอเชียกลาง มาดูเอเชียกลางจาก Google Earth ครับ นะอยู่ทางเหนือของ เอเชียใต้ขึ้นไปเนี่ยสูงขึ้นมานะครับเห็นว่ามีเขตติดต่อกับด้านบนนี่คือรัสเซียนะครับหรือสหภาพโซเวียตเดิมเนี่ย ก็มีประเทศคาซัคสถานอุซเบกิสถานเติร์กเมนิสถานทาจิกิสถานคีร์กิสถานนะ ถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นว่า มีทาจิกิสถานกับ คีร์กิสถานเนี่ยไม่มี ทางออกสู่ทะเลเลยนะครับนะส่วนเติร์กส่วนอุซเบย์ก็มีทะเลเหมือนกันแต่เป็นทะเลแคสเปียนนะครับนะ พวกนี้ นี่คือ เอเชีย กลางนะครับ จากที่เล่าให้ฟังทั้งหมดนักเรียนคงจะเข้าใจสภาพทางภูมิศาสตร์ของภูมิภาคเอเชียนะครับทั้งหมดนะทั้ง5ภูมิภาคนะครับ เวลาเรียนประวัติศาสตร์เราจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในตอนต่อๆไปเลยครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ